ความเดิมตอนที่แล้ว ตอนทดสอบ skill Burst ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor และก็จากคลิปที่แล้ว ความเดิมตอนที่แล้ว skill นี้ เรามา หลังจากมันแก้ bug แล้วดูความแรงนะครับผม แนะนำว่าอย่าไปซื้อ ให้มันเปลืองตังค์เลย คราวแล้วมันเท่าไหร่นะ damage เท่าไหร่นะ3 ล้านแป๊บปะประมาณ3 ล้าน เดี๋ยวดูนะคราวนี้ผมจะทำเหมือนคราวที่แล้วเป๊ะๆ Recollection เอานะ Burst Stream จึก แล้วก็ จึก250,000ขำๆอ่ะลองที่เป็นแพ้แทงบ้าง เมื่อกี้อาจจะเป็น bug ไง bug แน่ๆ มาแล้วเราลองกับตัวฟันด้วยลองผิดอันที่จริงต้องลองกับอันนี้นะ แต่ผลลัพธ์ก็ไม่น่าต่างกัน ก็ประมาณนี้แหละ อย่าหาทำ อย่าไปซื้อเด็ดขาด มันไม่ค่อยแรงอะดูเดี๋ยวเมื่อกี้มันเบามากเลยนะ เอาดาบแทงแม่งแรงอีก โอเคครับไว้เจอกัน See you again next time.